สวัสดีค่ะ ตอนนี้อยู่ในช่องน้องออยนะคะ
เย้
วันนี้นะคะออยจะมาเล่าปีที่ผ่านมาปี 2022 นะคะ เราผ่านอะไรกันมาบ้าง เราทำอะไรกันบ้าง เราได้เรียนรู้อะไรกันบ้างหลายอย่างเลย อย่างแรกเลยออยได้ทำงานเป็นยามอยู่ที่สถาบันแห่งหนึ่ง มันคือความสงสัยในใจเหมือนกัน ว่ากูโดนไล่ออกเพราะอะไร <laughs> สงสัยมากตอนที่ออยเข้าไปทำงานเนี่ยที่นั่นดีมาก คุณไปทำงานที่ไหนแล้วเขาบอกว่าเราทำงานกันอย่างครอบครัวนะ อย่าไปเชื่อคำคำนั้นเด็ดขาดจากใครทั้งนั้น ออยทำงานไปได้ประมาณ 4 เดือน ออยเนี่ยเกิดการ ตั้งครรภ์ขึ้นมา เข้าแป้น แพ้ท้องหนักมาก บังก็เลยต้องดูแล take care พิเศษ หัวหน้าคนดูแลยามเขาอิจฉาหรือไม่รู้เกิดอะไรขึ้นกับเขาอะแล้วอยู่ๆเขาก็บอกว่าให้ออกโดยที่ไม่มีเหตุผลอะไร เขาก็เอาใบลาออกมาให้เราเขียน แล้วก็บอกว่าให้ออกโดยที่ไม่มีเหตุผล งงมาก หลังจากที่ออยตั้งครรภ์นะคะ เกิดอะไรขึ้นบ้าง เป็นการสูญเสียอันที่ยิ่งใหญ่มากๆ ออยตั้งครรภ์ได้ 5 เดือน ออยก็ต้องยุติการตั้งครรภ์น้องเนี่ยเสียโดยไม่มีสาเหตุในครรภ์นะคะทุกคน แต่ว่าตอนที่ออยยังไม่แท้งเนี่ยออยก็ไม่ได้ทำงาน ก็เลยทำธุรกิจอย่างหนึ่งนะคะ ก็คือทำซุกี้โลขาย มีรูปด้วยนะ เนี่ยเป็นซุกี้โลแบบนี้เลย ตามในรูปที่ว่าขึ้นมาเลยนะคะ มันขาดทุนไปเป็นพันเลยอ่ะ เราคิดว่ามันทำง่าย บริโภคได้ง่าย ก็มีเพื่อนของบังฟิตนะคะ มาบอกบุญว่าให้ทำข้าวไข่เจียวบุฟเฟ่ขายดีไหม เราก็เลยใช่เป็นไอเดีย เราก็ไปซื้อของกันมา คือยอมลงทุนอีกครั้งนึงเพื่อที่แบบว่าเราจะขายข้าวไข่เจียวบุฟเฟ่กัน ขายได้ ตั้งโต๊ะยังไม่ทันเสร็จทีอ่ะ อยู่ๆก็มีลูกค้ามาซื้ออ่ะ คือแบบตอนนั้นดีใจมาก ตอนที่เราขายได้ครั้งแรกกัน ขายได้ประมาณ 380 บาทเลยนะคะวันนั้น อาจจะขายได้ไม่เยอะแต่มันคือความภูมิใจของเราวันที่แบบเราสามารถทำได้แล้วก็ขายมาเรื่อยๆจนกระทั่งหมอนัดเข้าเดือนที่ 5 พอดีนะคะออยก็ไปหาหมอแล้วพออัลตราซาวด์ดูนั้นสรุปหมอบอกว่าน้องเสียแล้ว ตอนนั้นคือแบบร้องไห้หนักมาก มันตันไปหมดนั้นเราไม่รู้จะทำยังไงดี หมอก็ให้เหน็บยานะคะวันนั้นก็น้องก็หลุดออกมาพอเรากลับมาลองคิดดูอีกครั้งนึงถ้าสมมุติวันนั้นเราลองไปตรวจคลินิกดูน้องอาจจะยังไม่เสียก็ได้แล้วก็รู้สึกเป็นเรื่องที่ผิดพลาดที่สุดในชีวิตเลยนะคะ ที่เราดูแลเขาไม่ดีพอ ก็พยายามจะกลับมาขายข้าวไข่เจียวต่อ แต่ว่าไม่มีเงินจะทำทุนต่อเราก็เลยต้องยกเลิกไปนะคะทุกวันนี้ก็ยังรู้สึกเสียดายข้าวไข่เจียวบุฟเฟ่อยู่เลย ออยตั้งใจจะกลับมาทำ YouTube เต็มตัวแล้ว พยายามทำให้ดีที่สุดเพื่อให้ทุกคนได้ดูคลิปกันนะคะ หลังจากนั้นทำงานหางานไปเรื่อยๆกันมาอยู่พักนึง ได้งานเต็มตัวก็คือขับแอนเดลิเวอรี่จนกระทั่งวันนั้นเป็นวันหยุดแบบสบายๆไปเดินตลาดนัดกัน ก็กลับบ้าน เรา ย้อนสอนนิดนึง เดี๋ยวเราขึ้นรูปให้ดูก็ได้ มันเป็นทางย้อนสอนแบบที่ทุกคนเห็นในรูปใช่ไหมออยย้อนสอนมาตามลูกศรตรงนั้นที่ออยชี้ถ้ามันมีตำรวจอยู่ แล้วอยู่ๆเราสองคนก็โดนใบสั่งอ่ะกูคิดอะไรอยู่ตอนนั้นขับรถพุ่งเข้าหาตำรวจเลย วันนั้นก็คือโดนใบสั่งแบบงงๆเลยนะคะ เป้าหมายในปีนี้ปี 2023 นะคะทุกคนออยอยากจะผ่านกฎของ YouTube คือผู้ติดตามเกิน 1,000 คน มีคนดูเกิน 4,000 คนออยอยากจะทำให้มันสำเร็จ จริงๆนั้นอยากทำ YouTube มาตั้งแต่เด็กแล้ว มีไอดอลเป็นพี่เอกกับพี่ซานแบรี่ ชอบมาก พี่ซานน่ารักมาก ชอบที่สุดเลย โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลากันไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ คลิปหน้าจะไปทำอะไรแล้วเจอกันนะบ๊ายบายบ๊ายบายเร็ว บ๊ายบาย